อัปเกรดความน่ารักจากรุ่นพี่ค่ะ สู่ความนุ่มนวลที่ลงตัวกว่าเดิมใน Moment Series 13 ค่ะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรามีการนำรุ่น Story 1 นะคะ ที่ลูกค้าชอบมาก มาพัฒนาใหม่จนตอบโจทย์ขึ้นนะคะ ด้วยทรงที่บอกเลยว่าเขามีความโค้งมนสวยแบบนี้นะคะ รับกับสรีระเราเวลาสะพายทำให้เราดูเป็นคน soft ๆน่ารักคงความมินิมอลไว้ แต่รู้ไหมคะว่าช่องข้างในนะเขาทำมาถึง 20 ช่องการจัดเก็บค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเราอัปเกรดมาให้เลย ใครชอบพกของเยอะเห็นใบนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยว่าใบนี้มีคำตอบแน่นอน เราไปดูข้างในพร้อมกันเลยค่ะ โปรลับเฉพาะในกลุ่มนี้ สายช็อปตัวจริงต้องไม่พลาดเข้ากลุ่มเลย รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาใช้วัสดุเป็นผ้า deluxe ไนลอนนะคะ ที่บอกเลยว่าน้ำหนักเบา ทนทานกันน้ำ 80% ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ ช่องด้านหน้าตัวนี้นะเขาทำมาเป็นโซน cosmetic แบบจัดเต็มมาก มีทั้งช่องใส่ลิปสติกนะคะ ใครมีน้ำหอมพกพาคอนซีลเลอร์นะคะ ตลับแป้งเติมหน้าระหว่างวัน หรือมีกระปุกคอนแทคเลนส์แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าพกได้ครบจบตั้งแต่ช่องแรกแล้วค่ะ และพอชั่นที่ 2 นะคะ ซิปนี้นะคะบอกเลยว่าอลังการไม่แพ้กันค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีซิปนะคะที่เป็นซิป safety ก่อน ด้านล่างตัวนี้จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าใครมีของเยอะๆนะ ชอบแน่นอนสำหรับตรงนี้ช่องหลักเนี่ยจะใส่กล่องแว่นใหญ่ๆเอาไว้ตรงกลางแบบนี้ยังสามารถใส่ได้เพราะว่าฐานเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะด้านหลังเนาะเขาจะมีซิปนะคะ อีกอันนึงเป็นซิปที่ 3 ที่แบบอันนี้อลังการมาก มีช่องใส่บัตรนะคะ ใส่แบบแนวตั้งแบบนี้นะคะ ได้ 4 ใบเนาะ แล้วก็มีช่องล้วงอเนกประสงค์ ช่องใส่ปากการวมถึงค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ยังมีซิป safety สำหรับใส่ของที่ต้องการความปลอดภัยนะคะ จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ สมุดบัญชีธนาคารนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้ง่ายมากๆ แล้วด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่เขาทำมาเป็นช่องซิปโล่งๆนะ ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เขาจะแถมสายไปให้เราด้วย ตัวสายที่คล้องมือตัวนี้เนี่ยนุ่มอยู่แล้วนะคะ บุฟองน้ำเนาะ แต่มีสาย crossbody แบบนี้นะคะ แถมไปให้ในทุกๆออเดอร์ค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าความกว้างคือ 22.8 เซนติเมตรหรือว่า 9 นิ้วค่ะ ความลึกของฐานกระเป๋านะคะ บอกเลยว่าอลังการค่ะ 8.8 เซนหรือ 3.5 นิ้วค่ะ สูงนะคะ 19 เซนติเมตรหรือว่า 7.5 นิ้วค่ะ ส่วนสายหูหิ้วตัวนี้นะคะ ความกว้างนะจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรหรือว่า 1 นิ้วพอดีค่ะ ความยาวตรงนี้นะคะก็คือ 17 เซนหรือว่าประมาณ 6.7 นิ้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาย crossbody บอกเลยว่าปรับได้อลังการมากค่ะ ถ้าปรับสั้นสุดแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 83.8 เซนติเมตรหรือ 33 นิ้วค่ะ ถ้าปรับยาวสุดเลยนะ คือแบบทั้งสองฝั่งเลยนะ ไปได้มากถึงนะคะ 129.5 เซนติเมตรหรือว่า 51 นิ้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำหนักเบามากแค่ 295 กรัม ซึ่งรุ่นนี้เขามาด้วยกันทั้งหมด 4 สีค่ะ สีนี้นะคะ ชื่อว่าสี Salmon Pink นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขามีความเป็นแบบชมพูตุ่นน่ารัก มีความผสมน้ำตาลอ่อนนิดๆนะคะ ลงตัวดูสุภาพอ่อนโยน แต่ดูเป็นผู้หญิงมั่นคงค่ะ ถัดมานะคะกับสี Dark Grey ค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นเทาเข้มที่ดูเรียบโก้แต่ดูเป็นผู้หญิงมั่นใจ ถัดมานะคะกับ Classic Black นะคะ สีดำที่บอกเลยว่าเข้าได้กับทุกลุคการแต่งตัวแน่นอน ถัดมานะคะกับสี Light Brown นะคะ น้ำตาลอ่อนอมเทาที่ต้องบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยทำให้เราดูเป็นผู้หญิงที่แบบแพงๆ แต่ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูสุภาพด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะคะ ส่งฟรี VIP ลดเพิ่มเลือกสีได้แล้วก็ทักหาแอดมินด่วนๆเลย หรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกช็อปออนไลน์อยากจะไปซื้อที่อีคอมเมิร์ซนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok นะคะ ก็สามารถเลือกสีที่ชอบ กดใส่ตะกร้ารีบช็อป แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดเพิ่มได้เลย
เพียงสั่งซื้อกระเป๋าฮาดารารุ่นใดก็ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับเลยทันที น้ำหอม Hadara Enchanted Perfume น้ำหอมเสริมโชค 1 ขวดฟรี มีให้เลือกถึง 3 กลิ่นให้ได้เสริมเสน่ห์ ความมั่นใจ และโอกาสใหม่ๆในทุกวัน ช็อปได้แล้วทั้งออนไลน์และหน้าสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 1 มีนาคม 2569 เท่านั้น